สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าบทบาทของศาลฎีกา กับการได้มาซึ่งกกต.ท่านผู้ชมครับ ในการประชุมใหญ่ศาลฎีกาเพื่อพิจารณาสรรหาบุคคลที่สมควรเสนอชื่อให้เป็นกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จำนวน2คน เพื่อเสนอต่อวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 231 วงเล็บ 2 เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2556 ปรากฏตามข่าวว่า มีผู้พิพากษาศาลฎีกาเข้าร่วมประชุม 156 คน โดยมีผู้พิพากษาที่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนจำนวน 136 คน ที่ประชุมใหญ่มีมติด้วยคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง เลือกนายสุภชัยสมเจริญ ผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกา เป็นบุคคลที่สมควรเสนอชื่อให้วุฒิสภาพิจารณาเห็นชอบเป็นกรรมการการเลือกตั้ง ส่วนอีกหนึ่งคนจะนัดประชุมสรรหาอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 9 ตุลาคมเวลา 9 นาฬิกา ป่านนี้ก็คงทราบผลแล้วว่าเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาท่านใด ท่านผู้ชมครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะได้รับการสรรหาเพื่อเสนอขอความเห็นชอบจากวุฒิสภานั้น มีทั้งหมด 5 คน 2 ใน 5 คนดังกล่าวได้รับเลือกจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา โดยต้องมีคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งตามมาตรา 231 วงเล็บ 2 ที่กล่าวไปแล้ว ส่วนผู้ได้รับการสรรหาเป็นกกต.อีก 3 คนนั้น จะต้องมาจากการสรรหาของคณะกรรมการสรรหาจำนวน 7 คน ซึ่ง 5 ใน 7 ของคณะกรรมการสรรหาดังกล่าวก็มาจากศาลได้แก่ ประธานศาลฎีกา ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครองสูงสุด บุคคลซึ่งที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาคัดเลือกจำนวน 1 คน และบุคคลซึ่งที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดคัดเลือกอีก 1 คน แสดงให้เห็นว่าภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ศาลฎีกามีบทบาทสูงสุดในการได้มาซึ่งกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่มีอำนาจเหลือล้น ดังที่จะสรุปต่อไปนี้ 1. ประธานศาลฎีกาเป็น1 ใน 7 ของคณะกรรมการสรรหากรรมการการเลือกตั้งจำนวน 3 คนใน 5 คน ตามมาตรา 231 วงเล็บ 1 2. ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเป็นผู้มีอำนาจเลือกผู้สมควรได้รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการการเลือกตั้งจำนวน2ใน5คนเพื่อเสนอต่อวุฒิสภา ตามมาตรา 231 วงเล็บ 2 3. ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเป็นผู้มีอำนาจคัดเลือกบุคคลให้เป็น1ใน7คณะกรรมการสรรหากรรมการการเลือกตั้ง3ใน5คนตามมาตรา 231 วงเล็บ 1 สรุปว่าศาลฎีกาซึ่งเป็นชั้นศาลสูงสุดของศาลยุติธรรม และเป็นฝ่ายตุลาการ รวมทั้งไม่ได้มีที่มาซึ่งยึดโยงกับประชาชน หรือแม้แต่รัฐสภาเลย แต่กลับมีบทบาทที่เกือบจะเรียกว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการกำหนดตัวบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้ง นอกเหนือจากข้อเท็จจริงที่ว่า กรรมการการเลือกตั้งเกือบทั้งหมดจะมาจากผู้พิพากษาศาลฎีกา หรือบุคคลอื่น ที่ถึงแม้จะไม่ใช่ผู้พิพากษาศาลฎีกา แต่ก็เป็นคนที่ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา ลงมติคัดเลือกด้วยตัวเอง ส่วนที่มองว่า เมื่อผ่านการสรรหาของคณะกรรมการสรรหาและที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาแล้ว ยังจะต้องไปผ่านด่านวุฒิสภาอีก ก็อาจเป็นปัญหาได้นั้น ก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าสมาชิกวุฒิสภาโดยเฉพาะยิ่งสวสรรหาซึ่งมีถึงครึ่งหนึ่งนั้นเป็นพวกเดียวกันอยู่แล้ว กล่าวคือในจำนวนคณะกรรมการสรรหาสวซึ่งมีจำนวน7คนนั้น3ใน7มาจากศาล และอีก4คน มาจากประธานของ4องค์กรอิสระ ซึ่งมาจากการสรรหาของคณะกรรมการสรรหาซึ่งเสียงข้างมากเด็ดขาดมาจากศาลเช่นกัน จึงไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรสำหรับรายชื่อที่ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาและคณะกรรมการสรรหาเสนอต่อวุฒิสภา อีกประการหนึ่ง วุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็มีอำนาจเพียงแค่ให้ความเห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบตามรายชื่อที่คณะกรรมการสรรหาและที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเสนอมาเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกหรือไม่เลือกซึ่งไม่เหมือนกับรัฐธรรมนูญปี 2540 ที่วุฒิสภามีสิทธิ์เลือกจาก 10 คนเหลือ 5 คน และยังมีอีกกรณีหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าศาลฎีกาและที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกามีบทบาทสูงมากในการกำหนดตัวบุคคลที่จะเป็นกรรมการการเลือกตั้งตามมาตรา 231 วงเล็บ 3 กล่าวคือในกรณีที่มีเหตุที่ทำให้ไม่สามารถดำเนินการสรรหาผู้สมควรได้รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการการเลือกตั้งได้ครบจำนวนภายใน 30 วัน ให้ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาพิจารณาสรรหาแทนจนครบจำนวนภายใน 15 วันนับแต่วันที่ครบกำหนด แสดงให้เห็นว่ากระบวนการได้มาซึ่งกรรมการการเลือกตั้งจำนวน 5 คน ก่อนที่จะเสนอให้วุฒิสภาให้ความเห็นชอบนั้น เรียกได้ว่าถนนทุกสายมุ่งสู่ประธานศาลฎีกาศาลฎีกา และที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา นับเป็นกระบวนการได้มาซึ่งกรรมการในองค์กรอิสระที่แปลกที่สุดในโลก จนอาจเรียกได้ว่าประเทศนี้ปกครองโดยที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา ที่ผมเรียกว่าศาลาธิปไตยโดยแท้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าบทบาทของศาลฎีกากับการได้มาซึ่งกกต.ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ